สำบายดีพี่น้อง FC มื้อนี้พามาเบิ่งสนสะพายงัว สนเคางัว
ไปถือตัวเป็นโรคแล้วแม่ต้องดึงมันล้มก่อนแหละแต่เรียกมันเด้
เบิ่งวิธีการสนสะพาย
นี่แหละมอง
ปลดออกปลดออก ตัวน้อยๆนึงดอก
ตัวน้อยตัวมันเป็นโรคเป็นกล้วยอยู่นี่ล่ะนี่
นั่นละ ปลดออก
กำลังคล้องงัว
ดึงมาและปลดออก
เจ้ายางมาละดึงเจ้ายางมาม้วนม้วนเสียเขาแม่อย่าปล่อยให้มันย่านปานนั้นเจ้า
เจ้ามาหยังพ่อใหญ่อันนี้คือไทย
เราว่าระวังงัวแม่อื่นเด้อ
ม้วนเสียเขา เออม้วนเสียเขาบัดนี้เจ้ายางมาทางหน้ามันเปียมันสิดึงดอยออกโลดดอก
ดึงคอ
ดึงมันก็หลุดออกดอกดึงดึง
มันบ่มีเขา
ไป
เออ
มันเอามันโอ้
นั่นละ ปัดตัวน้อยๆมันดึงแม่น
ไปนี่นั่นนั่นไปหมวย
ไปหมวยจะไปวิ่ง
บอส
บ่อยเล่าละดึกโลดอย่าเข้าไปหลายคน
นี่ตัวนึงอาจจะไปวิ่ง
อย่าเข้าไปหลายคนงัวตื่นตัวเข้าหลายงัวตื่นเข้าหลายงัวตื่นเข้า
เราไล่สดตัวเรา ไล่
ใช้ตัว
หลายงัวตื่น
สดของงัว
ใดตัวแดงบุตรดิ
นี่เด้อีหนาบ้องบ้องอีเขาหัวหลุนนี่
ไล่กระซามแล้วเปียง
โอ้
นี่
แม่อีมึนก็มูออกคอคือมือนี่แม่
เนี่ย ที่
ที่หนาพี่
ไป
อีนั่น
เจ้าเบิ่งตานี่ก็ออกได้เจ้าคิดเบิ่งโลด
ว่าให้เล่าเราเข้าไปผู้เดียวเขา
บ่พญานี่ไม่เฮ็ด
มาดึกแม่
มันหยังตา
เขาไปหลายคนบ่ได้ดอก
บ่ออกมาให้เราไปดึกไผจานเล่า
ว่าเจ้าเฮ็ดหยังสิเด้อ
เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิป
ว้ายข่อยก็ดึกว่าแม่นคือกัน
ฮะ
มาถ่ายเฮ็ดคลิป
พระจันบ่แม่นเจ้าสิว่าสวนเขาง่วงไหน
ว่าสิมาเบิ่งงัวโตแต่มื้อมันยินบ่
เขามีแต่ผู้คล้องไว้ให้ด้วยล่ะ
โอ้ยข่อยกับเขาไก่มันบ่ได้เนาะฮะ
ว่าสิมาเห็นงัวโตแต่มื้อฉีดยากับกำนันพุ่น
มีแต่เจ้าของเพิ่นละคล้องน่ะ
ตี
คอยใจเย็นๆ
ห้องบ่ได้มาว่าเทิงโต
โอ้งัวน้อยตัวที่ยังเป็นนั่นติ
เออเขาอันพญหมอนเขาผู้ช่วยงบเท่าใดเพิ่นก็คล้องไว้ของ
ว่าสิมาเฮ็ดมัน
หัวเจ้า
เพิ่นละ
แม่นแล้ว
สังกะสีเราพูดสูงพยานหัวเราสังกะสี
ใส่คันจามใส่คันจาม
ข่อยจะใส่ของเก่งกับบ่ดีกันเนาะข่อยสิผูกงัวใหญ่มื้อนั้น
โอ้ย ตะของกับปลอมก็บ่ถือ สิว่าไปหยังตะของงัว
ต้องใส่ไม้ด้วย
เอาไปแบบใด
ไม้สาว
ทำไมยาว
ไม่สาวคันจาม
เคเดไป
แม่นแต่จังสีมันคลองยาก
ใส่คันจาม
จังซี่คันดึกแม่นมันก็แม่นแหล้วคันเราดึกแม่น
ขึ้นแล้ว
นั่นเราสิเราแฮงสิดึกแม่น <laughs> เราต้องคือก็ บ่อันสุดเทียอันสวนเพิ่นมีแต่ของไว้แล้วจังดึงออกมาสวนโลด ส่วนมากมีแต่เจ้าของเพิ่นล่ะของเองอ่ะเจ้าของบ่ได้เข้าไปดอก
เออนั่นเอามาไม่
ของบ่ได้เข้าไปดอกเพราะมันสิตื่น
อาจารย์เอาไม่
มันผิดกินด้วย
มันผิดกินด้วย
คันเพื่อนไปของผิดกิน
โอ้ยไผกับบ่ไผกับเขาบ่ได้ที่
งัวไผงัวมัน
คล้องไปบ่ได้ดอก
ต้องเป็นทิศสม
สมก็ต้องคล้องคือเขา
ของกันก่อน ไว้ทางงัวเฮาเนี่ยทั้งเกาดากมันหัวหลังไว้ของ
ละเด้ใส่เอา
โอ้ยมันมึนมันบ่ให้ใกล้ดอก
ไอ้งัวเฮานี่ฉีดยาเฮาบ่คล้องจักตัวดวงตา
ตี
ย่างเหรียญนั้นมันก็เข็มใส่ยาไปพร้อมเหรียญก็เกาเกาก็แทงจับเขาหลอดยืนใช้ตุ้ย
เอาออกเสียงกว้างๆโลด
นี่ใส่คันจามใส่ไม้สาว
ย่านตุลุ
ใส่สาวใส่บ่วง ไปของงัว
สั่นพูดบ่ใหม่
ไปสีแอบๆหันก็ได้ดอกค่อยๆไป
ไปอย่า
เข้าไปหลายบ่ได้ดอกแนวนี่มันดิ้น
ไปเอาผู้บ่โตบ่ฉีดแต่เอาตัวบ่นิ่งได้ละผมมันสิกระโดดออกคอกพุ่นแล้ว
ดูอยู่ดอก
มันคลองบ่วงน้อยโพดบ่วงแคบโพดเฮ้ยเจ้าเติ้งเรื่องเอาอยู่
โอ้ย แต่มาทั่วตัวนั้นไว้อยู่
เออผูกไว้ผูกไว้หมู่นั่นน่ะ
ตัวใหญ่ครับ งาน
เขาไปดวงตา ไอ้โตละเขาไปน้ำอ่ะมันจะคือ <laughs> มันย่านไหมเนาะ
ยังไม่ยังยัน
ดึกเอา
กำลังคล้องตัวนั้นเป็น
นั่นละพอดีอ่ะ
ปั๊บมึง
ตัวนี้เป็นโรค
เป็นครับเป็นแน่นะเดี๋ยวอีหยังค่ายอีก
ลัมปีสกิน
เอายาแหลกกับท่าละติ
ตัวนี้เป็นลัมปีสกิน
สเปรย์อันที่มึงวานน้ำบักตาเขา
ลูกยอ ยอลูกยอ
ไปบอกกำนันมาทองให้
เป็นบ่วงกว้างก็นั่นเนี่ยทำไม
ปั๊บ ของแม่มขามัน
ของขาถิ่น ยอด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 ที่สนเขาเอาเสียกเอาข่าว
เป็นตาสร้างมันบ้อง
มันเดือ
บัดนี้เจ้า เอามาทางพี่
<coughs> กำลังขัน
เจ้าไปดึงทางคุณเด้อ
สนสะพาย
มาดึงทาง ทางคอกพี่
พี่เออ เพราะยังดอกกลมนี่ไป
ระวังขามันไกล
เอาแนวแท่งมาเนี่ยไป
อยู่ไกลๆมันเด้อเฮ้ยยุกหยับมาอีก ขามันน่ะมันสิดินดงใส่เจ้าเพราะว่าอย่าบัดย่ามแท้
งัวมันนี่สะบัดตัวไปทางทิศใต้ไปเลย
เอาบักหินกับเสียกว่าได้บัดนี้
ขันเราให้มันล่มให้มันล่ม
เปียกมันหยักอยู่
เดี๋ยวมันอยากเบิ่งทำไมให้งัวมันล่ม
เดี๋ยวจะดึงไว้เปียก
ได้บักหินกับเสียกเราบัด
ให้งัวมันล่ม
เพราะยังหมวยบักวินอยู่ใส
พี่อยู่พี่
น้ำผงส่งเหล้า รอดเข้าไป
เขาล้ำมาทางพี่ แต่มาทางพี่
อย่าไปโยกกลงัวเด้ออย่าไปโยกกลงัวเด้อ
บีบย่างดีแล้วง่วงมันบีบดีเด้
ต้องอยู่ทางหน้ามัน ผู้จับผู้ดึงอยู่ทางหน้า
บ่เห็นลง
อย่าอยู่ทางหลัง
เออม้วนใส่เสานั่นน่ะเฮ้ย
เอา ปอกมันออกแม่สิหลุด
เจ้าสิบ่ได้ดึงยากเออนั่น
เอาออกเฮ็ดทั้งปอกมันเด้อนี่ เขาก็เอาปอกใส่น้ำตัวบา
เออม้วนใส่หันเจ้าไม่เห็น
บ่แม่นอันนั้นก็ย่ามันหลุด ถ้าหาเสียงมันจะโง่
เอ้ยบ่ได้ดอก
เอาล่ะสนเขา
มานี่เลยสนเท่าสนหยังให้สิดอก
ได้เสียกได้
สิน้อยโพดได้น้อยเสียกใหญ่พญาไส้จะว่าน้อยบ่ พญาไส้
บ่อย่าไปเฮ็ดยาวเด้อเสียกเหี่ยจักสองว่างก็พอ
บ่แม่นนี่นะสิน้อยโพดบ่นี่นะ
บ่ได้ยัด
บ่
ก็เดี๋ยวมาดู
เอาเฮาเบิ่งแล้วเด้ล่ะ
เสียกใหญ่สินะ
เฮ็ดอย่าไปเฮ็ดยาวหลายเสียกเหี่ย
เออเขาจะคอยปาดออกก็ได้ดอก
สร้างกำลัง อันนี้วิธีสนสะพาย
บ่โดดดอกข้าวเดียว
ใส่อันนั้นเด้
ว่าแต่แท่งได้เอา
ใส่อันมีดเจ้ามีบ่ปัญญาหมวย
ติดใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
มีดอยู่ รถกูมีบ่
มาตัดนะเดียว
เดี๋ยวจะดึงไปสิเด้อ
เบิดเดียวเบิดเดียวลูกเบิดเดียวเบิดเดียว
นี่
จะได้เสียกได้เข้างามๆได้เข้าแดง
ตอนว่า
ของพ่อใหญ่หมวยกับมีตัวอยู่รถเล่านั่นแม่มีดแม่
เอามาหยังมีดตัวนี้
ที่เอาปาดอันนี้ให้พวกเจ้านี่แม่
ปาดหยัง
บ้อนเหี้ยเนี่ย
แต่กับไฟเนี่ยใช่มีไฟบ่
เสียกเหี้ยสิแม่
ไฟ
บ่มันต้องปาดสนพี่อีก
อุปกรณ์
พ่อใหญ่หมวยอันมีดเจ้าเด้
ฮะ
เราใส่กับไฟ
นี่นะข่อยสิเอาปาดอันเนี่ย
เออมันจะปาด
ไว้ทับมัด
ใส่
ใหญ่มันเนี่ย แล้วตัดจุดที่ได้ล่ะ
บอกก็ได้ จ้าละละละ
เดี๋ยวเด้อจะเป่าเด้อสินะ
แต่เข้าแดงงามหลาย เป็นสาวพร้อมบาทเลยสนเข้า
มึงไปไสบ่ได้ละมื้อนี้ <laughs> มึนปาน
บ่ได้มานั่นแล้ว
อิหยัง
มาแต่หน้า
มีด
ไปไหน
เฮาว่าเหี่ยไว้ก่อนบัดยามเขามาจะจังเอามีดฟันกลับแล้วเอาเสียบ
มัน ไอ้บ่หยามันเฮาเหี่ยเพราะมันดึงเสียกซะก่อนก็ได้
เออ บัดนั้นเฮาสิเอาไว้กาเอาแล้วเอามีดฟันบ่ได้ยาก
แม่น
เหี่ยไว้ก่อน
ตัวนี้ ไปหาลักกิน
ไปพี่บ้องไฮโลบ่
พระ <coughs> ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อนำคลิปเบิ่งคลิปดีๆ มื้อหน้ามื้อนี้ขอจบส่ำนี้ เพียงแค่นี้ ไว้ส่ำนี้สากลสำบายดี